ทักทายสบายดีตอนเช้า ในเวลายามเบ็ดกบ หกโมงเช้า โอ้ย น้ำหมอก อากาศกำลังเริ่มเย็นๆ เอามาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิมีโตบ่ โอ้ หลังแรกก็ทรงมิดๆเลย โอ้ บ่มีโต หลังแรกก็บ่ถืก ยามมาสองหลัง หลังที่สามก็ว่ามีปฏิกิริยาเต้นยอกๆ แต้มแรก แต้มแรกของเช้านี้มาแล้ว อืม โอ้ ตัวบ่ใหญ่เว้ยอันนี้ กบปีนี้ โอ้ย อืม แต้มแรกเข้ามาแล้ว หลังนี้บ่ถืก โอ้ย บ้า หลังนี้โหดขนาด โอ้ย ใส่เบ็ดกบจะถืกปลาคอบัดนี้ โอ้ มาตรฐาน อันมันร่อนร่อนเมื่อคืนที่แม่นปลาคอนี่กิน <laughs> หนึ่งในล้านพุ่นตัวนี้ ใส่เบ็ดกบจะได้ปลาคอ <laughs> สรุปผลงาน เบิดคืน ได้กบแปดตัว สองคน ปลาค่อตัวหนึ่ง บินมากินเบ็ดอยู่เทิงพุ่นเว้ย ยามตอนเช้าเราบ่มีไผได้ซ้ำนะ หำบ่ด่าง พรานจอนนี่ได้แต่เมื่อคืนนี่พุ่น
แล้วก็กิน
เก้าตัว อันนี้สองคน ทั้งคืนทั้งเมื่อคืนทั้งมื้อเช้าได้แปดตัว ถือว่าหมานอยู่